ยินดีด้วยนะคะ
นางเอมมี่ แกมาที่นี่ทำไม ดูสภาพแกสิ น่าเกลียด ไม่อายคนอื่นเขาบ้างเลยหรือไง
เอมมี่ ไว้เราค่อยคุยกันทีหลังนะ
ไม่ ฉันจะคุยตอนนี้ เดี๋ยวนี้
แกเป็นบ้าอะไรของแกฮะ น้ำลายถึงได้ฟูมปากขนาดนั้นน่ะ กลับไปเลยไป เราไม่ต้องมาที่นี่อีกเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของแก
ทำไมล่ะคะ หนูแค่อยากพาลูกของพลอยมาแสดงความยินดีกับพลอย เพราะว่าพลอยเนี่ย ได้รับรางวัลนักศึกษาดีเด่นเลยนี่
ฮะ ลูกของพลอย นี่แกพูดบ้าอะไร ฉันอบรมสั่งสอนลูกสาวฉันมาเป็นอย่างดี ให้รักนวลสงวนตัว ไม่เหมือนแก เอาตัวเขาแลกเกรด น่าขยะแขยงที่สุด ไอ้อามมันก็โดนไล่ออกไปแล้วนี่ <laughs> แกก็เสียตัวฟรีๆ
แหมอาจารย์ <laughs> ด่าหนู แต่เข้าลูกตัวเองหมดเลยนะคะ หนูจะบอกอะไรให้นะคะ หนูไม่รู้สึกเจ็บเลยสักนิด แต่หนูสมเพชอาจารย์ ที่อาจารย์ไม่รู้จักลูกตัวเองเลยด้วยซ้ำ พลอยพลอย นี่มันอะไรกันเนี่ย พลอย ตอนนี้อาจารย์แอนแม่แกกำลังมาที่นี่แล้ว
แม่ฉันมาเหรอ
เฮ้ย พลอยนี่แกทำอะไรของแกเนี่ย เฮ้ยพลอยโอ๊ย
ว้ายตายแล้วนี่ ทำอะไรอ่ะอาจารย์อาม แล้วนี่ยายเอมมี่ถอดเสื้อทำไม นี่อย่าบอกนะว่า
ไม่ใช่นะคะอาจารย์ คือ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ
เข้าใจผิดอย่างนั้นเหรอ น้อยก็ว่าทำไมสอบได้คะแนนดี ที่แท้ก็เอาตัวเขาแลกเกรดนี่เอง เธอที่มันแย่มากเลยนะมาขายตัวในมหาวิทยาลัยคนเดียวไม่พอยังพาลูกฉันมาเป็นไม้กันหมาให้อีก โถลูกพลอยของแม่
อาจารย์คะทำไมอาจารย์ต้องว่าหนูแรงขนาดนี้ด้วยคะอาจารย์ยังไม่รู้ความจริงเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ที่ฉันเห็นมันก็แสดงออกมาหมดแล้ว เธอไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ฉันจะไปฟ้องท่านอธิการบดี ไปลูก
เอาล่ะนักศึกษาทุกคน นี่คือการใส่ถุงยางที่ถูกต้องนะครับ ให้จับอย่างนี้ ตรงปลายแล้วก็ลูดลงอย่างนี้ นี่นะครับดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ด้วย
ว้าย นี่มันอะไรกันคะอาจารย์มิ้ง ทำไมมาถือกล้วยแล้วก็ ถุงยางไว้ในมือแบบนี้ล่ะคะน่าเกลียดจังเลยค่ะ
ไม่เห็นน่าเกลียดเลยครับอาจารย์แอน นักศึกษาทุกคนเขาโตพอต้องเรียนรู้เรื่องนี้แล้วครับ
เอาเรื่องนี้มาสอนก็ดีนะคะ ยายเอมมี่จะได้เรียนรู้วิธีป้องกันแล้วก็จะได้ไม่ต้องแอบท้องในวัยเรียนนะคะ
อาจารย์คะ ทำไมอาจารย์ต้องมาพูดแบบนี้ใส่หนูด้วย หนูก็อยู่ของหนูดีๆอ่ะ
ก็เธอมันทำตัวแย่ๆเกินกว่าที่จะเป็นเด็กดีที่ฉันจะพูดดีด้วยนะสิ อาจารย์มิงคะไม่ทราบว่ายังมีถุงยางเหลืออีกไหมคะ
อยู่นี่ครับ
อ่ะ ฉันให้เธอหมดนี่เลยฉันคิดว่า เธอคงจะได้ใช้เยอะที่สุด
อาจารย์คะ
ทำไม โอ้โห จะร้องไห้เลยเหรอสงสัยคงจะตื้นตันมากสินะ <laughs> เดี๋ยวฉันใส่กระเป๋าให้ก็แล้วกัน
อาจารย์คะ หยุดเถอะค่ะอาจารย์
หยุดเหรอ <laughs> แกควรจะขอบคุณฉันมากกว่านะที่ฉันให้แกหมดกล่องนี่เลยคนเดียว <laughs> อ่ะ ฉันให้ หยิบพลอย กลับบ้านกันเถอะลูก
น่าจะได้แล้วนะแก
มันไม่แฟบลงเลยเอมี่
มันจะแฟบลงได้ยังไงเล่า ในท้องแกมีเด็กนะ ไม่ใช่ลมสักหน่อย แล้วถ้าพันแรงเกินไปเนี่ย มันอาจจะอันตรายต่อลูกแกก็ได้
เอมมี่ ฉันต้องขอโทษแกด้วยนะ เพราะที่ผ่านมาฉันไม่ได้เป็นเพื่อนที่ดีกับแกเลย แต่แกก็ยังรักแล้วก็อยู่ข้างๆฉันตลอดแถมยังดูแลลูกฉันด้วยอะ
อืม ไม่เป็นไรหรอก เราเป็นเพื่อนกันนี่ก็ต้องช่วยกันสิ
ตอนเนี้ย ฉันได้รับกรรมแล้วนะ ไอ้อาจารย์อาร์ม พอมันรู้ว่าฉันท้อง มันก็หายหัวไปเลย แล้วก็ส่วนเรื่องแม่ฉัน
เอาหน้า แม่แกเนี่ยก็คือแม่แก เขาไม่รู้เรื่องก็ปล่อยให้เขาพูดไป ส่วนเราเนี่ยรู้กันสองคนก็พอแล้ว ส่วนเรื่องอาจารย์อาร์มอะนะ ถึงเขาจะหายไปไหนก็ไม่รู้ แต่แกจำไว้เลยนะ ฉันจะไม่มีวันหายไปไหน แต่ฉันก็จะดูแลแกกับลูกเอง
โอ๊ย
พลอย แกเป็นไรอ่ะพลอยแกเป็นอะไร
ฉันเจ็บท้อง
น้ำค่ำแกอย่าบอกนะ
ฉันจะคลอดแล้วมี่
ใจเย็นๆนะแกสูดหายใจเข้าลึกๆสูดหายใจเข้าลึกๆทำไมดีวะ พลอย มาแล้วมาแล้ว หายใจเข้าลึกๆนะ แล้วแกเห็นพร้อมฉัน1 2 3อีกรอบหนึ่งนะ1 2 3
ตายแล้ว นี่แกเอมี่ แกอุ้มลูกใครอ่ะ อย่าบอกนะว่าแกมาคลอดลูกในห้องเรียนอ่ะ เหลวที่สุดนอกจากจะท้องไม่มีพ่อแล้ว แกยังมาคลอดลูกในห้องเรียนอีกเหรอ
แม่คะ
นี่พลอย ลูกก็เรียนจบแล้วนะ เลิกคบเพื่อนแบบนี้จะได้ไหม ทั้งท้องในวัยเรียน แถมยังเอาตัวเขาแลกเกรดจนท้องที่นี่ลูกคบคนแบบเนี้ย แม่รับไม่ได้หรอกนะ
อาจารย์คะ อาจารย์บ่นหนูด่าหนูทุกวันเนี่ยอาจารย์ไม่เหนื่อยบ้างเหรอคะ
ฉันไม่เบื่อหรอกให้ฉันด่าเด็กเวรเด็กเลว ด่าแล้วมันดีขึ้นน่ะ ฉันก็ยอมด่า
อาจารย์แน่ใจเหรอคะ ว่าการด่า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 แบบเนี้ยเด็กเขาจะดีขึ้นน่ะหนูว่านะเด็กเขาจะไม่ชอบอาจารย์มากกว่านะคะ
พอเถอะค่ะแม่
ก็ได้จ้ะ อ่ะลูกเอานี่ไปใส่ในงานเร็วเข้าวันนี้เป็นวันดีของลูกนะไปเร็วๆลูก ไป พลอยนี่พลอยทำแบบนั้นจริงๆเหรอลูก ตอบแม่มาสิมันไม่จริงใช่ไหมลูกที่เขาพูดมันไม่จริงใช่ไหม
อาจารย์คะพอเถอะค่ะ เขย่าตัวพลอยแรงขนาดนั้นน่ะเดี๋ยวก็ได้ตายกันพอดีหรอก คนเพิ่งคลอดลูกมานะคะเบามือหน่อยสิคะ
ที่เอมมี่พูดทั้งหมด เป็นความจริงค่ะ เอาตัวเข้าแลกเกรด ก็หนูเอง ท้อง แล้วคลอดลูกในโรงเรียน ก็หนูเอง
พลอย
หนูขอโทษนะคะแม่ แม่คงผิดหวังในตัวหนูมากๆเลยใช่ไหมคะ เอมมี่ ฉันต้องขอโทษแกอีกครั้งนะ ขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไร ส่วนอาจารย์คะ ก่อนที่จะว่าให้คนอื่นเนี่ย ช่วยดูลูกตัวเองให้มันดีๆหน่อยได้ไหมคะ ที่ว่าให้เขา ที่สอนเขา ที่ห้ามเขาอยู่ทุกวันเนี่ย เขามีความสุขจริงๆหรือเปล่า ทำไม คนที่พลอยเลือกที่จะบอกความจริง แล้วก็ขอความช่วยเหลือเนี่ย ถึงเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่แม่ตัวเองล่ะคะ
พลอย พลอยเป็นไงบ้างลูกเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไปหาหมอ แม่จะพาหนูไปหาหมอ
แม่คะ แม่อุ้มหลานสิคะ
หนูเอมมี่ ที่ผ่านมา ฉันต้องขอโทษด้วยนะ อะไรที่ ฉันจะชดใช้ให้เธอได้ ฉันจะชดใช้ให้เธอทุกอย่างเลย
ค่ะ
เอมมี่ ฉันว่าคนคนนั้น คนที่เหมาะจะได้รับรางวัลนักศึกษาดีเด่น คือแกนะ
ขอบใจนะพลอย
ไปกันเถอะลูก